สดใสกว่าวันก่อนเยอะแต่ยังก็ได้นอนนิดนึงครับ จะพอขายเหรอสบู่เอาไม่เอาให้มันหมดก่อนเถอะ มันจะหมดไหมก่อนเนี่ย2,000เนี่ย
พี่โกติมา
อ้าว
ไม่ครับ
น่ารักมาก
เออเราต้องมาประมาณเวลาพี่โกติอะรอบหน้ามาสัก9 โมง
9 โมง
ทีมงานนัดแต่6 โมง
มาสัก9 โมง ไลฟ์24 ชั่วโมงหมดแน่โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวทำเลยทำสถิติเลย
อยาก จะขนาดนั้นเลยนะ
เอามาวันหนึ่งให้หมดไปเลย1,000 ก้อนลองดูว่าจะหมดไหมรอดูครับ
ไอเราจะไลฟ์ตี 4ตี
ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพ
5เหมือนเขาไม่ไหว
เราจะเริ่มมาตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึง 4 ทุ่ม
โอ้โห
เอาให้ได้ 1,000 บ้าน
เอาเท่านั้นก็พอละ กี่ออเดอร์เปล่า
เอา 1,000 บ้านพอ ขอ 1,000 บ้าน
จะช่วยกันกดได้ครับเพราะว่า
ใช่ให้ช่วยกันกด
ของเราราคาไม่แพง
นี่ไง FC ก็คนละ10 ก้อน
เออใช่
อู้มันก็ไม่ถึงอยู่ดีอ่ะ400ก็ไม่ถึง1,000อยู่ดีอ่ะ
เอาเจ๊ไปนั่งไลฟ์
ถ้าพี่เวลลี่ไลฟ์อ่ะหมดแน่
เออจ้างเจ๊ไปไลฟ์
โอ้เขาก็ไม่กำไรสิพี่ตา
หมด <laughs> ไม่เหลืออะไร
หมดก็หมดไป100,000เขาก็ได้ทุนคืน
อืม นี่แต่งองค์ทรงเครื่อง
พี่แกมเอา10 ก้อน
เฮ้ย
สุดยอดสุดยอด
รอรอ
เยี่ยมเลยครับ10 ก้อน10 คนก็100ในถ้าในนี้คนละ10 ก้อน เป็นเท่าไหร่วะ
แล้วสบู่จะเปิดไอ้นี่ไหม
เปิดอะไรครับ
เปิดตะกร้าใน TikTok
เปิด เดี๋ยวลองคูณดูก่อน
ไปขายเอาค่า
ถ้าในนี้มีเอ้าโทรศัพท์อีกเครื่องคนอยู่ไหนอ่ะ
ไปขายเอาค่าคอม เอาไว้ผม
อ๋อนี่ ลองคูณดูนะครับลองคูณดู ถ้าสมมติว่า
ตอนนี้เอามาปักไว้แล้วอันหนึ่งแต่จะไปนั่งไลฟ์
ไอ้นะ มาพี่ตาเริ่มเลยไลฟ์ไหมเอา
นี่ยัง
อยากกดด้วยวันไหนเดี๋ยวลองคูณนะครับถ้าสมมติในนี้400 คนใช่ไหม
อืม
คูณ10เท่ากับ หู 4,000เนี่ยเหรอ
สี่
ไม่พอ
ไม่พอ ยังไง
ถ้า 400 คนคนละ10
ออกก็คือวันนั้นจะมีออเดอร์มาแค่1,000ก้อนใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวดูก่อนมัน
จะหมดไหมเนี่ย
ถ้าหมดนี่แบบโคตรอึ้งเลยนะ
ก้อนละ99
ใช่ โอ้ยวันเกิดไปกินอะไรที่ไหนเนาะ
อืม
วันเกิดไปกินอะไรที่ไหนเนาะ
อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สบายดีนะครับ
สบายดีครับ
เอ้ยหุ่นดีขึ้นนะเนี่ยเข้าฟิตเนสมา
คนดีเป็นยังไงเฮ้ยเนี่ย
หุ่นดีขึ้น
ที่บ้านเล่นยิม
โอ้โหสุดยอดเลย
แป๊บนึงนะ ฮัลโหล
พิมพ์ที่ไหนจ๊ะ
ไม่อยากไม่พอขายอีกใช่ก็อยากให้มันแบบขายดีๆเลย
ไม่เขียนแค่ตัวเลข หรือว่า
สักถ้าสมมติ100คนคนละ10ก้อน10คน
เออมันก็พิมพ์ให้หน่อยจ้าเดี๋ยวไม่ใช่อะไร
100 1,000 นะครับ 100คนคนละ10
เออ
ดิวไว้ก่อนดิวไว้ก่อน
ดีไว้ก่อน พิมพ์อะไร
คุยกับพี่ก๊อฟเหรอคะ ใช่ครับ พี่ก๊อฟครับพี่ก๊อฟมา
ก็ คือปักเยอะ
เท่ากับตอนนี้เราต้องให้ได้200คนครับ
ยังไงนะครับวันนี้
อะไรนะครับได้ไปไลฟ์ไหมครับ
ว่าจะไปพรุ่งนี้
ไปพรุ่งนี้เหรอ
ใช่
สุดยอดเลย
ไปพรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้
นี่ครับพี่แม็กซ์ครับนี่ครับเฮ้ยหุ่นดีขึ้นจริงนะเนี่ย
ฮะ
หุ่นดีขึ้นจริง
หรอจริงหรอ
จริงแบบเห็นได้ชัดเลย
มันผอมหรืออ้วนหรือบึกหรือไง
ใหญ่ขึ้นอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อเออเออ กินเยอะด้วยแหละแล้วก็
ดูแบบนี้แบบ
เล่นกล้าม
ใช่ดูเนี่ยแบบ
ให้มันมีอะไรเนาะให้คนมันบรรลุให้มันมาคำ
เออ
พี่ก็แต่งหน้าเหรอ
มาเขาไม่ได้แสดงครับมากับพี่แบลลี่ครับ
มาใครนะ
พี่แบลลี่
เอ้ยไหนอ่ะ
อยู่ข้างในนี่แหละครับ
คนเยอะข้างในอ่ะ
น่าจะจำไม่ได้ครับ อยู่
ยาวๆไป
ใช่ครับยาวดึกไหมครับ
น่าจะปีทรง
<laughs> น่าจะมีส่งด้วย
ดูทรงแล้ว
นี่ก็รายแรกเรามีแค่พันก้อนจริง
อะไรนะ
รายแรกนี่จะมีพันก้อน
ถ้า 1,000 ก้อนนี้ฟอร์ดแบบอีก 1,000 ฟอร์ดขายชิวๆเลยนะ
เลย
ถ้าได้ 1,000 แรกอะ ที่เหลือฟอร์ดจะขายแบบชิวๆเลย
ว่าจะ ปักตะกร้าได้เท่าไหร่เนี่ย
นั่นน่ะสิผมไม่รู้ว่ามันจะปักได้ 1,000 บ้านไหม
ว่าปักได้กี่ก้อน ต้องไปขายอีกบ้านหนึ่ง
แต่ถ้าสมมติว่า100คนไม่ถึงหรอก คน F น่าจะมีประมาณ10คน วันหนึ่งก็ได้แค่100ก้อนเหรอวะ
โอ้โห คุณกะให้กะเอาคนละ 10ก้อนเลยเหรอ
น้อยว่ะไม่ได้ว่ะไม่ได้ กะคนละ10เลยครับอ่ะคนละ6เอาลองคนละ6สมมุติ100คน คูณ6โอ้ก็ได้600 กล่อง
ต้องบอกว่า10ก้อนเนี่ย1 เดือนไม่พอใช้นะ
จริงเหรอ
ไม่ใช่ว่าใช้ดีนะก้อนเล็ก
ว่ะแต่มันก้อน60 กรัมนะพี่มันใหญ่อยู่ ถ้า